สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวสามหมีก็เอาขนมเค้กมาฝาก เค้กที่ว่านี้นะคะ เขาจะมีชื่อว่าเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม จริงๆแล้วนะคะ ขนมเค้กตัวนี้เขาฮิตฮอตกันมากเลย ปุ้ยรับรองเลยนะคะว่าถูกใจสายช็อกโกแลตแน่นอน ก่อนดูคลิปอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ปุ้ยนะคะ โดยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับเค้กวันนี้ที่ปุ้ยจะพาทำนะคะ จะเป็นเค้กสปันจ์ที่เราจะใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วย ปุ้ยจะพาละลายช็อกโกแลตก่อนนะคะ จะมีนม แล้วก็ผงกาแฟ แล้วก็อันนี้เป็นกลิ่นวานิลายี่ห้อแมคคอมิกนะคะ ตัวนี้นะคะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว เราจะต้องเอาไปเติมในสปันจ์ในขั้นตอนสุดท้าย ด้วยความที่เขาเป็นช็อกโกแลตเม็ดนะคะ ปุ้ยก็เลยต้องพาเพื่อนๆน่ะละลายช็อกโกแลตก่อน คนส่วนผสมทุกอย่างที่ใส่ลงไปในหม้อให้เขาละลาย อย่าให้เหลือเม็ดนะ แล้วก็ตั้งไฟค่ะ ต้มให้เขาเดือด หลังจากเดือดแล้วใช่ไหม ปิดไฟค่ะ ใส่ช็อกโกแลตลงไป คนต่ออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ช็อกโกแลตเขาก็ละลายแล้ว ตัวนี้ให้เพื่อนๆเช็คให้ดีนะคะ ว่าเขาไม่เหลืออะไรที่เป็นก้อนนะ ถ้าเขาเหลือนะคะ เวลาเราเอาไปตีเขาจะเป็นไตนะ เราก็เอาไปพักเขาให้เย็นค่ะ ต่อไปเราจะมาทำสปันจ์กันค่ะ ไข่ไก่ที่ปุ้ยใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ใช้ทั้งหมดสามฟอง ถ้าถามว่าไข่ไก่เบอร์อื่นใช้ได้ไหม ใช้ได้นะคะ เบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเลย ส่วนอันนี้เป็น เอส พี นะคะ ปาดหัวตะกร้อไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้ไปตีสปันจ์กัน มีเพื่อนๆถามปุ้ยมาว่าสปันจ์ตัวนี้เพิ่มไข่ได้ไหม อยากให้เนื้อเค้กมากขึ้น เพิ่มได้นะคะ จากสามฟอง เพิ่มเป็นสี่ห้าฟอง ได้หมดเลย ขั้นแรกนะคะ ให้เราสะบัดตะกร้อด้วยความเร็วสูง ส่วนผสมทุกอย่างให้เขาเข้ากันนะคะ ทำแบบนี้ไปสัก สองสาม รอบค่ะ ลองสังเกตในโถดู ตรงนี้ปุ้ยจะจับเวลานะคะ ตีไปทั้งหมด เจ็ด นาที หลังจากตีไป เจ็ด นาทีแล้วใช่ไหม ให้เราปิดเครื่องสักครู่หนึ่ง ตรงนี้นะคะ เนื้อเค้กเขาจะต้องเป็นฟองแบบนี้นะ ต่อไปให้เราใส่แป้งเค้ก ผงโกโก้ แล้วก็เบกกิ้งโซดาที่ร่อนแล้ว อันนี้ปุ้ยร่อนมาสองรอบนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราจะตีด้วยความเร็วต่ำไปอีกหนึ่งนาที ตัวนี้นะคะ ปุ้ยจะใช้ความเร็วต่ำ เปิดเปิดปิดปิดแบบนี้ จนกว่าตัวแป้งอ่ะเขาจะเข้ากับเนื้อเค้กที่เราตีไว้ เวลาปุ้ยทำแบบนี้นะคะ ตัวแป้งเขาก็จะไม่ฟุ้งขึ้นมาค่ะ ทำให้ตีง่ายขึ้น จับเวลานะคะ หนึ่งนาที ในระหว่างที่ปุ้ยตี หนึ่งนาที พอครบ สามสิบ วิปุ้ยก็ปิดเครื่องค่ะ เพื่อจะปาดขอบขอบโถนะคะ ลองสังเกตดูจะมีตัวส่วนผสมที่ติดขอบโถอยู่ ถ้าเขายังติดไปเรื่อยๆใช่ไหม เขาจะตกเป็นเม็ดเป็นไตที่ก้นขนมนะคะ พอปาดเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ตีต่อให้ครบ หนึ่งนาทีนะคะ พอครบหนึ่งนาทีแล้วตัวช็อกโกแลตที่เราละลายไว้กับนมตอนแรกอะค่ะ ให้เราใส่ลงไป ตัวนี้ให้เราทยอยใส่นะคะ เดี๋ยวเขาจะกระเด็น ใส่เสร็จตีต่ออีกหนึ่งนาทีด้วยความเร็วต่ำ ตัวไขมันของสปันตัวนี้นะ เป็นช็อกโกแลต เพื่อนๆจะต้องรู้ว่าไขมันเนี่ยเขาจะมีหลายประเภท เช่นน้ำมัน ตัวเนย แล้วก็ช็อกโกแลต ตัวช็อกโกแลตเขาจะหนักที่สุดนะคะ อย่างในสูตรนี้นะคะ ปุ้ยจะใส่ช็อกโกแลตไปถึง สี่สิบ กรัม ซึ่งเขาจะหนักสำหรับเนื้อสปันมากๆเลย เพื่อนๆสามารถลดได้นะ เขาก็จะช่วยให้ฟูดีขึ้น ตีเสร็จแล้วก็เอาออกมาปาดโถอีกรอบนึง ปาดโถให้ถึงก้นโถเลยนะ เขาจะได้ไม่ตกเม็ดตกไตนะคะ ถ้าทำตามสูตรเป๊ะๆเลยไม่ได้ลดส่วนผสมอะไร เขาจะได้เนื้อขนมประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาขนมไปเทลงพิมพ์กัน พิมพ์ที่ปุ้ยใช้นะคะ เป็นพิมพ์ขนาดสองปอนด์ ปูกระดาษไขทั้งด้านล่างและด้านข้างนะ เวลาเทให้เรายกสูงนิดนึงแล้วเทแรงนะคะ เขาจะได้ไม่มีฟองอากาศใหญ่ๆในขนมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้สำหรับเอาไว้คนเนื้อขนมนะคะ เป็นการไล่ฟองอากาศใหญ่ๆในเนื้อขนมอีกแบบนึง เดี๋ยวอันนี้จะถ่ายให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมเขามีฟองอากาศที่ด้านหน้าขนม เกลี่ยให้แตกไปเลยค่ะ ระหว่างนี้ปุ้ยจะวอร์มเตาอบแล้วนะคะ เราจะวอร์มเตาอบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา อบจริงที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ใช้ไฟบนล่างเปิดพัดลม สำหรับ สอง ปอนด์ตรงนี้นะ ปุ้ยใช้เวลาอบไปทั้งหมด สามสิบห้า นาที เพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่าในเตาอบปุ้ยจะวางถาดเอาไว้ด้วย วิธีอบแบบนี้นะคะ ก็คือการวางขนมไว้บนถาดจะทำให้ขอบขนมแล้วก็ก้นขนมนะคะ เขาไม่เกรียมเกินไป ถ้าเราไม่ได้อบขนมที่นานมากๆนะคะ วิธีรองด้วยถาดนี่ปุ้ยแนะนำเลย ไม่ต้องอบรองน้ำด้วย เดี๋ยวเค้กตรงนี้นะคะ ปุ้ยจะปล่อยเขาให้เย็นก่อน เดี๋ยวเราจะมาสไลด์เค้กกัน ตัวเค้กนะคะ ให้เราพักจนเย็นสนิทเลยนะ ก่อนที่เราจะสไลด์ เราจะไม่สไลด์เขาตอนอุ่นหรือตอนร้อนเด็ดขาดเลยนะคะ ตัวเค้กตัวนี้นะคะ ปุ้ยจะสไลด์ทั้งหมดเป็นสามชั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวปุ้ยจะสไลด์เป็นตัวอย่างให้ดูแค่ชั้นเดียว จริงๆแล้วอะถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดสไลด์แบบมีดแบบนี้นะ ในอินเทอร์เน็ตอะเขาก็มีเครื่องสไลด์ ก็คือว่าเป็นอุปกรณ์ช่วยทำให้เราสไลด์หรือว่ากะชั้นได้ง่ายขึ้น ลองไปหาดูกันนะ อันนี้คือเค้กที่ปุ้ยสไลด์เรียบร้อยแล้วนะ ปุ้ยจะเตรียมใส่ถาดไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำซอสมาราดกัน นมจืดยี่ห้อไทยเดนมาร์กค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลย แล้วก็วุ้นค่ะ ยี่ห้อปลาตะเพียนทอง อย่างตัววุ้นนี่ใช้ของนางเงือกก็ได้เหมือนกัน ใช้ปริมาณเท่ากันเลย สำหรับตัวนี้นะคะ ให้คนให้เข้ากัน แล้วก็พักเอาไว้อย่างน้อย ยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้ตัววุ้นเขาพองให้เต็มที่นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยผงโกโก้ แล้วก็แป้งกวนไส้ ถ้าไม่มีแป้งกวนไส้ให้ใช้แป้งข้าวโพดแทนนะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เช็คดูดีๆนะขั้นตอนนี้ คนอย่าให้เหลือส่วนผสมที่เป็นเม็ดนะ เอาให้เข้ากันดีๆเลย เสร็จแล้วเราจะตั้งไฟต้มกันค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะ แล้วก็ขั้นตอนนี้ ปุ้ยบอกเลยนะคะว่าห้ามหยุดคนเด็ดขาด ถ้าหยุดคนแล้วเขาจะไหม้ที่ก้นหม้อนะคะ ให้เราคนไปเรื่อยๆเลย หลังจากนั้นไม่นานนะเขาก็จะข้นขึ้น พอเห็นว่าซอสเขาเดือดแล้วใช่ไหม ให้เราเบาไฟให้อ่อนๆเลยนะ แล้วก็จับเวลาอีก สามสิบ วิ เขาจะเดือดปุดๆเล็กๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ที่เราต้องจับเวลาแบบนี้เพราะว่ากันไม่ให้แป้งเขาคืนตัวนะ ครบเวลาเสร็จแล้วปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ช็อกโกแลตลงไป อันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลตทิวลิปนะคะ เทลงไปเลย คนส่วนผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวช็อกโกแลตเขาจะละลายไปเองนะคะ เห็นว่าช็อกโกแลตเขาละลายเรียบร้อยแล้วก็เอาไปเทใส่พิมพ์ค่ะ ตัวนี้เป็นพิมพ์สองปอนด์แบบถอดก้นได้นะ ตัวซอสไปบอกไม่ได้นะคะว่าต้องเทเยอะแค่ไหน เอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากให้หน้าขนมหนาขนาดไหนนะคะ ให้กะดู แล้วก็เผื่อซอสเอาไว้สำหรับอีกสองชั้นด้วย ตัวนี้ให้เราใช้ไม้พายปาดนิดนึงนะคะ เกลี่ยจากตรงกลางไปด้านข้างค่ะ แล้วก็ใช้ไม้พายนะคะ ปาดซอสให้ติดขอบของพิมพ์ด้วย ขั้นตอนการราดซอส แล้วก็เอาซอสมาปาดขอบพิมพ์แบบนี้นะคะ ปุ้ยจะทำให้ดูแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ใครดูไม่ทัน ตามไม่ทัน ลองย้อนคลิปดูเอาเองนะคะ ปาดซอสให้ติดขอบพิมพ์ให้สูงๆไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็วางตัวขนมเค้กที่เราสไลด์ลงไป พอวางขนมเค้กลงไปแล้วปุ้ยจะกดนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตัวเค้กเขาติดกับซอส แล้วก็ราดซอสลงไปค่ะ ตอนที่ปุ้ยทำนี่คือซอสเขาจะอุ่นจนกว่าเราจะทำเค้กเสร็จเลยนะ ถ้าเขาเย็นแล้วอ่ะเขาจะกลายเป็นก้อนเกลี่ยไม่ได้นะคะ ชั้นที่สองนี้ก็เกลี่ยซอสเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอาซอสยัดขอบด้านข้างพิมพ์นะคะ อย่าให้เขาเหลือฟองอากาศ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวซอสของปุ้ยอาจจะเริ่มแข็งตัวมากขึ้น ปุ้ยทำไปถ่ายไปอะค่ะ ก็เลยช้านิดนึง ทั้งหมดสามชั้นนี้ไม่ว่าจะเกลี่ยซอสหรือว่าวางตัวขนมเค้กนะคะ วิธีการทำเหมือนกันทุกอย่างเลย ส่วนที่ว่าขอบเค้กด้านข้างครีมเขาจะออกมาสวยไหม อยู่ที่เวลาเราปาดซอสด้านข้างพิมพ์นะคะ อย่าให้เหลือฟองอากาศ เสร็จแล้วตัวนี้นะ ปุ้ยจะปิดหน้าเขาไว้แบบนี้ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาเขาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เราจะต้องแช่เย็นอย่างน้อยสองชั่วโมง เค้กตัวนี้นะคะ เราจะต้องแช่ให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ถ้าเขาไม่เซ็ตตัวแล้วก็เขาจะออกจากพิมพ์ไม่ได้นะ ปุ้ยแช่ไปทั้งหมดหนึ่งคืน เดี๋ยวปุ้ยจะเอาเขาออกจากพิมพ์ให้ดูค่ะ ถ้าเอาเขาออกตอนที่ขนมเขาเย็นจัดมากๆนะ เขาจะดึงพิมพ์ไม่ออก ส่วนอันนี้นะคะ ปุ้ยก็เอาออกมาพักจากตู้เย็นอ่ะประมาณสิบนาทีได้แล้ว ค่อยๆเลื่อนพิมพ์เขาลงมานะคะ เขาก็จะดูดกับตัวเค้กนิดนึง พอถอดได้นิดนึงมีอากาศเข้าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะสไลด์ลงมาเอง เดี๋ยวปุ้ยจะหงายเค้กเขาขึ้นนะคะ อันนี้เป็นก้นพิมพ์นะคะ พอเปิดออกมาเสร็จเขาก็จะเงาอย่างนี้เลย อันนี้ปุ้ยส่องกระแสงให้ดูเลยนะว่าหน้าเค้กเงามาก เดี๋ยวถ่ายด้านข้างให้ดู เงาเหมือนกัน เดี๋ยวปุ้ยจะแถมวิธีการตัดเค้กให้ เค้กตัวนี้จะต้องตัดตอนที่แช่เย็นจัดๆนะคะ กดมีดลงไปตรงๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงมีดมาทางเดียวนะคะ ตัวมีดหลังจากตัดเสร็จแล้วเขาจะเลอะใช่ไหม ให้เราเช็ดให้สะอาดก่อนตัดเค้กทุกครั้ง สองปอนด์ตัวนี้ปุ้ยจะแบ่งทั้งหมดแปดชิ้น เดี๋ยวปุ้ยจะมีวิธีการห่อเค้กให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแผ่นรองเค้ก เขาจะเรียกว่าแผ่นทองสามเหลี่ยม มีเอาไว้สำหรับวางเค้กนะคะ ปุ้ยจะวางเค้กที่ปุ้ยตัดลงไป เสร็จแล้วก็ห่อด้วยพลาสติกห่อเค้กค่ะ ขนาดต่างๆนะคะ หรือว่าชื่อผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่เอาไว้ที่ใต้คลิป ตัวแผ่นพันเค้กพลาสติกตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้เค้กของเราหยิบจับได้ง่ายขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวเค้กอะค่ะ เขาก็จะแห้งยากขึ้น อันนี้เป็นแท็กคำขอบคุณนะคะ เป็นคำขอบคุณที่ลูกค้าอุดหนุนเรา พอลูกค้าเห็นว่าเราใส่ใจเขาแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาจะได้รักได้หลงเรา แล้วก็กลับมาอุดหนุนเราอีก เดี๋ยวปุ้ยจะเอาเขามาเรียงแบบขายเป็นปอนด์ให้ดูนะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่เขาอาจจะสั่งเรานะคะ ว่าซื้อเค้กสองปอนด์ตัดให้ด้วย เราตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาเรียงแบบนี้เลย อันนี้ปุ้ยจะผูกโบไปด้วยนะคะ แค่นี้เองได้แล้ว พร้อมขายเลย ส่วนอันนี้นะคะเป็นกล่องแบบอันเล็กนะ เผื่อเราจะขายแบบแยกชิ้น กล่องไซส์นี้นะคะ ใส่ได้สามชิ้นแบบสองปอนด์ แล้วก็ใส่ได้สองชิ้นแบบสามปอนด์นะคะ อันนี้เป็นไอเดียแพ็กเกจให้ดูเฉยๆนะ เพื่อนๆสามารถใช้แพ็กเกจอื่นได้ อยู่ที่ว่าฐานลูกค้าของเพื่อนๆเป็นแบบไหน เดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งท้ายด้วยการ test ขนมให้เพื่อนๆดู ขนมตัวนี้ที่เราห่อแพ็กเกจเมื่อสักครู่นี้ อยากให้เพื่อนๆสังเกตว่าถ้าเราห่อแพ็กเกจแล้วอะตัวขอบขนมนี่คือเขาจะดูน่ากินมากขึ้น เดี๋ยวปุ้ยจะดึงพลาสติกพันเค้กออกนะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าตัวเค้กอะฉ่ำช็อกโกแลตมากๆ เดี๋ยวปุ้ยกดให้ดู ตัวเค้กอะเขานุ่มมากจริง เดี๋ยวปุ้ยจะฉีกให้ดูด้วย นุ่มนะคะ ตัวเค้กนี่นุ่มมากๆ อย่างกับฟองน้ำเลย อันนี้เดี๋ยวปุ้ยจะเทสตัวครีมด้านบนให้ดู ตัวนี้เห็นอย่างนี้เขานุ่มมากๆเลยนะ เดี๋ยวปุ้ยจะบีบให้ดู ส่วนตัวปุ้ยนะคะ ชอบเค้กช็อกโกแลตสูตรนี้มากๆเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอาจจะชอบแบบปุ้ยไหม ยังไงปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำขนมนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันคลิปหน้า ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ